โลกทุกวันนี้เป็นโลกแห่งโอกาสและความหลากหลาย และดูเหมือนจะกว้างใหญ่กว่าที่เคยเป็นมา และในความเป็นโลกาภิวัตน์นี้เองก็ทำให้เกิดภัยหรือความเสี่ยงต่างๆขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเกิดจากการดำเนินธุรกิจหรือการดำเนินชีวิตในสังคม อุบัติภัย อัคคีภัย ภัยธรรมชาติต่างๆ เช่นอุทกภัย วาตภัย หรือมหันตภัยอย่างโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งภัยหรือความเสี่ยงเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้เลย แต่อย่างไรก็ตาม เราสามารถบริหารความเสี่ยงจากภัย หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ได้โดยการทำประกันภัย ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้เราได้ ปัจจุบันธุรกิจประกันวินาศภัยมีอัตราการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นคง แข็งแรง และความเชื่อมั่นต่อธุรกิจประกันวินาศภัยของคนไทย กปว หรือกองทุนประกันวินาศภัย เป็นหน่วยงานของรัฐ ทำหน้าที่คอยดูแลให้ความคุ้มครองแก่ประชาชน เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจ โดยเป็นหลักประกันที่มั่นคงให้แก่ประชาชน ในระบบประกันภัยอีกชั้นหนึ่ง และทำหน้าที่ส่งเสริม สนับสนุนธุรกิจประกันวินาศภัย ให้มีความมั่นคง และมีเสถียรภาพ โดยกปว จะคุ้มครองประชาชนผู้เป็นเจ้าหนี้ที่เกิดจากสัญญาประกันภัย ให้ได้รับความเป็นธรรมทุกราย สูงสุดถึงรายละ หนึ่งล้านบาท ในกรณีที่บริษัทประกันวินาศภัย ถูกเพิกถอนใบอนุญาต ซึ่งเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนลงได้ และทำหน้าที่เป็นผู้ชำระบัญชีของบริษัท ในกรณีที่ได้รับการแต่งตั้งจากนายทะเบียนตามกฎหมาย โดยกปว จะดำเนินการรวบรวมทรัพย์สินและหนี้สินของบริษัทที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาต เพื่อบริหารจัดการอย่างถูกต้อง โปร่งใส เป็นธรรม พร้อมทั้งทำหน้าที่สนับสนุน ส่งเสริม ธุรกิจประกันวินาศภัย ให้มีความมั่นคง เข้มแข็ง และมีเสถียรภาพ โดยการสร้างความเชื่อมั่น ขยายความรับรู้ไปทุกภาคส่วน ทั้งบทบาทหน้าที่ของกปว และความสำคัญของการทำประกันภัย เพื่อให้ทุกชีวิตมีความมั่นคง และเติบโตได้อย่างยั่งยืนไปพร้อมกัน กปว มุ่งมั่นในการคุ้มครองสิทธิของประชาชน และสร้างความมั่นใจ เชื่อมั่นในระบบประกันภัยให้กับประชาชน พร้อมพัฒนาระบบให้บริการ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อตอบรับกับโลกเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ระบบคุ้มครองสิทธิเจ้าหนี้ ในกรณีที่บริษัทประกันวินาศภัยถูกเพิกถอนใบอนุญาต โดย กปว ได้พัฒนาระบบให้สามารถเข้าใช้งานผ่านแอปพลิเคชันไทยดีของกรมการปกครองเพื่อยืนยันตัวบุคคล และอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนผู้เป็นเจ้าหนี้ สามารถยื่นคำขอรับชำระหนี้ ตรวจสอบสถานะคำขอ และยืนยันสิทธิรับเงิน ผ่านระบบออนไลน์ ได้ทุกที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบเงินค่าสินไหมทดแทนที่ล่วงพ้นอายุความ เจ้าหนี้สามารถตรวจสอบสิทธิรับเงิน ผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเงินค่าสินไหมทดแทนที่ล่วงพ้นอายุความ หมายถึง เงินที่ผู้มีสิทธิ์เรียกร้องตามกรมธรรม์ประกันภัย ได้ใช้สิทธิ์เรียกร้องกับบริษัทประกันภัยไว้แล้ว แต่ไม่ได้ไปรับเงินจนเกินกำหนดเวลา สอง ปี นับจากวันเกิดเหตุวินาศภัย ไลน์ แอด Gift Smart สอบถามข้อมูลผ่านบริการแชทบอท แจ้งเตือนสถานะคำขอรับชำระหนี้โดยอัตโนมัติ ยืนยันสิทธิ์รับเงินได้โดยสะดวก ตรวจสอบเงินค่าสินไหมทดแทนที่ล่วงพ้นอายุความ ได้ทันทีผ่าน Smart Device ทั้งหมดนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับความคุ้มครอง ได้รับประโยชน์จากการทำประกันภัย เพื่อให้ธุรกิจประกันวินาศภัย มีความมั่นคง มีเสถียรภาพ และเติบโตอย่างยั่งยืน กปว หลักประกันที่มั่นคงในระบบประกันภัย